ผมแต่งงานกับฟ้าได้ไม่นาน เราก็ย้ายออกมาอยู่บ้านหลังเล็กๆแถบชนบท บ้านหลังนี้คือบ้านที่ผมกับฟ้าช่วยกันเก็บเงินซื้อด้วยกัน เพื่อที่เราจะสร้างครอบครัวด้วยกันที่นี่ ผมตัดสินใจให้ฟ้าหยุดงาน และผมจะเป็นคนดูแลเธอเอง แรกๆที่เราแต่งงานกัน ฟ้าเธอเป็นคนน่ารักมาก และผมก็รักเธออย่างสุดหัวใจ แต่พอเราแต่งงานกันมาได้ปีหนึ่ง เธอก็เริ่มกลายเป็นคนจู้จี้จุกจิกกับผมทุกอย่าง จนบางครั้งมันก็ทำให้ผมเริ่มรำคาญเธอ และผมก็เปลี่ยนชื่อให้เธอเป็นยายแก่ขี้บ่น ผมเริ่มออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ และกลับบ้านดึกอยู่เป็นประจำ โดยที่ผมไม่สนใจเธอเลย เธอเคยต่อว่าผมอยู่บ่อยๆเรื่องนี้ แต่ผมก็บอกเธอไปว่า ผมเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน มันเป็นเงินของผม ผมจะใช้จ่ายหาความสุขกับเพื่อนบ้าง มันก็ไม่ผิด และผมก็ไม่เคยไปเกินเลย หรือนอกใจเธอเลยสักนิด วันนี้ผมไปทำงานตามปกติ แต่ว่าผมก็ต้องได้รับข่าวร้าย ฟ้า เธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ในขณะที่เธอขับรถออกไปซื้อของ ผมเสียใจนะครับ แต่ผมก็ยอมรับว่าผมดีใจเล็กๆ ที่จะได้ไม่ต้องทนกับเรื่องเสียงบ่นของเธออีก งานศพของฟ้าเสร็จสิ้นลง ผมก็กลับไปทำงานตามปกติ และเมื่อผมเลิกงานกลับบ้าน ผมเปิดประตูเข้าบ้านไป และมองไปที่โต๊ะอาหาร ไม่มีแล้วกับข้าวที่เคยวางไว้บนนั้น ผมวางกระเป๋า แล้วล้มตัวลงนั่งข้างโซฟา น้ำตาผมไหลออกมา ไม่มีแล้วคำที่เคยได้ยินทุกวัน คุณคะ ถอดรองเท้าให้มันดีๆหน่อยสิคะ ดูสิ ไม่เป็นระเบียบเลย คุณคะ วันนี้ฟ้าทำกับข้าวหลายอย่างเลย คุณไปอาบน้ำแล้วลงมาทานด้วยกันนะคะ อาบดีๆด้วยล่ะ อย่าให้น้ำมันเลอะออกมาจากห้อง เข้าใจไหมคะ คำพูดและสิ่งดีๆที่เธอเคยทำให้ผม มันพรั่งพรูออกมา และผมก็ไม่มียายแก่ขี้บ่นที่คอยดูแลผม คนนั้นอีกแล้ว